น้ำมันเบนซินของปตท.ในลาวพุ่งลิตรละ 52 บาท ส่งผลให้คนลาวขับรถยนต์เข้ามาเติมน้ำมันที่หนองคายมากขึ้น วันที่ 30 พฤษภาคมพบว่าตามสถานีน้ำมันโดยเฉพาะปั๊มปตท.ถนนเลี่ยงเมือง หนองคายเวียงจันทน์ ตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมืองหนองคาย ได้มีรถยนต์ทะเบียนลาวเข้ามาเติมน้ำมันภายในปั๊มเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่มักจะเติมเต็มถัง ทั้งน้ำมันเบนซินและดีเซล ทั้งนี้น้ำมันที่ขายในปั๊มน้ำมันที่นครเวียงจันทน์ สปป.ลาวนั้น น้ำมันเบนซินราคาพิเศษขายอยู่ที่ลิตรละ 23,770 กีบ หรือประมาณ 52 บาท 82 สตางค์ น้ำมันเบนซินธรรมดาลิตรละ 18,570 กีบ หรือ 41 บาท 26 สตางค์ ส่วนน้ำมันดีเซลลิตรละ 18,160 กีบ หรือลิตรละ 40 บาท 35 สตางค์ ส่วนราคาน้ำมันที่ปั๊มปตท.หนองคาย เบนซินลิตรละ 51 บาท 91 สตางค์ เบนซิน 95 ลิตรละ 44 บาท 50 สตางค์ น้ำมันดีเซลลิตรละ 32 บาท 59 สตางค์ ซึ่งอัตราเปรียบเทียบอยู่ที่ 450 กีบเท่ากับ 1 บาท โดยชาวลาวบอกว่าน้ำมันที่ลาวแพงกว่า และนำเข้ามาจากประเทศไทย ทำให้มีราคาที่สูงกว่า เมื่อได้เดินทางเข้ามาในไทยก็มักจะเติมน้ำมันให้เต็มถัง จะสามารถนำกลับไปใช้ที่ลาวได้ถึง 1-2 สัปดาห์ เมื่อน้ำมันใกล้หมดแล้วก็จะกลับเข้ามาเติมที่หนองคายใหม่อีกครั้ง เนื่องจากระยะทางจากนครเวียงจันทน์มาที่หนองคาย ระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตร เป็นระยะทางที่ใกล้ และสามารถเดินทางได้สะดวก ยิ่งมีการเปิดด่านพรมแดนให้ไปมาหาสู่กันได้ ได้นำรถยนต์เข้าออกได้ ก็ทำให้สะดวกยิ่งขึ้น